สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่เพิ่งออกใหม่ก็คือ Silksong กันนะ ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยผมจะกดซื้ออยู่แล้วในราคา 400 ใน Steam แต่ทีนี้เหมือน Steam มันล่มนะ เอาเลยซื้อไม่ได้ ทีนี้เพื่อนก็ทักมาว่าเฮ้ยแบบจะซื้อทำไมเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้ว ไปเล่นใน Xbox Pass ดีกว่า ผมก็เลยไปดูใน Xbox Pass ใน Xbox Pass มันเข้านะใน Silksong อ่ะคือถ้า Xbox Pass มันรายเดือนตอนนี้มันจะอยู่ที่ 129 บาท มันก็เลยเกิดข้อเปรียบเทียบกันว่า หรือว่าเราจะซื้อครั้งเดียว 400 จบ หรือว่าเราจะเล่นแบบว่าจ่ายรายเดือน 129 บาท แล้วก็ได้เล่นเกมอื่นๆด้วย ก็เลยเกิดข้อเปรียบเทียบขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันดีกว่า ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันก่อน ถ้าเราซื้อขาดเนี่ย มันก็คือเราจ่าย 400 บาทซื้อที่ Steam ใช่ไหมจ่ายครั้งเดียวเล่นได้ตลอด แล้วก็ มันสำหรับคนที่ตั้งใจเล่นยาวๆนะ เล่นแบบจบ 100%หรือแบบว่าชอบสะสมหรือเป็นพวกแฟนจากภาคแรกอะไรแบบนี้ก็แนะนำให้ซื้อ แล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือภาคแรกเนี่ยมันมี DLC ฟรีมาเรื่อยๆนะ มี DLC ฟรีประมาณ 4 ตัวนะครับ มีตัว Hidden Dream ใช่ไหม Game Troop แล้วก็ Life Bud Godmaster ก็คือมี DLC ฟรี 4 ตัวให้เล่น ก็คือมันระยะยาวสำหรับถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือและถ้าเราเล่นเกิน 1 เดือนแล้วเวลามีอัปเดตเราไม่ต้องมาสมัคร Xbox Pass ใหม่ก็คือซื้อ 400 น่าจะคุ้มนะ มันจะไม่คุ้มก็ต่อเมื่อถ้าเราเล่นเกมแล้วเราเบื่อเร็วใช่ไหม ถ้าเราเบื่อเร็วแนะนำให้ไปตัวเลือกที่ 2 ก็คือเป็น Xbox PC Pass อันนี้มันจะมีสำหรับจ่ายเดือนแรกนะ ถ้าจ่ายเดือนแรกมันจะ 35 บาทได้ 14 วันทดลองนะ เราจะได้เล่นเกม Silksong ในเกมออกใหม่ แล้วก็เกมอื่นๆอีกเป็น100เกมเลย ทีนี้มันก็เหมาะสำหรับคนเล่นจบเร็ว ถ้าคนแบบปั๊มอัด Silksong ให้มันจบภายในเดือนนึงแล้วไม่เล่นแล้วแบบเนี้ยแบบไม่ได้เก็บ achievement หรือไม่สะสมหรือว่า DLC มาเดี๋ยวค่อยว่ากันผมว่าอันนี้ก็โอเคนะ 129 บาท เพราะว่ามันถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือมันเล่นยาวได้ 3 เดือนนะ เกมเต็มมัน 400 ใช่ไหม แต่ถ้าเราเล่นใน Xbox มัน 129 อ่ะมันเล่นได้ 3 เดือนนะ แต่ผมตีคร่าวๆ ถ้าคนที่แบบว่า อาจจะลองดูหรืออะไรเงี้ยผมว่าเดือน 2 เดือนมันก็โอเคนะ มันจะหมดที่ 200 กว่าบาท ก็ดีกว่าไปจ่าย 400 แล้วเล่นไม่คุ้ม ทีนี้ก็ไปเปรียบเทียบกันเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ก็สรุปก็คือถ้ามั่นใจว่าเล่นยาวๆแบบภาคแรกอะซื้อ 400 ครั้งเดียวจบคุ้มกว่านะ แต่ถ้าคิดว่าแค่ลองเล่นหรือว่าจบไวอัดภายในเดือนเดียวจบเนี่ยไปเล่น Xbox Pass ก็ได้ 129 บาทก็พอ แล้วสำหรับใครที่เล่นแล้วหัวร้อนง่ายใช้เมาส์พังหรือคีย์บอร์ดพังเนี่ย ผมก็มีจอยมาขายนะครับ ก็คือไปดูรีวิวมาแล้วแหละ อันนี้ดีไปดูช่องอื่นมาเขาทำมา ก็เลยขายของได้เลย ก็ถ้าหัวร้อนง่ายและกำลังมองหาจอยสำหรับเล่นเกมเกมนี้อยู่ก็ตามนี่เลยนะครับ มีลิงก์ไว้เตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว <laughs> สำหรับคลิป Silksong ว่าจะซื้อขาดหรือจะซื้อรายเดือนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ